สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP สิบหก Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาล แปลความหมายด้วยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้นะคะเราจะมาดูว่า ความรู้สึกคนของคุณของชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ ที่มีต่อคุณตอนนี้ ถ้าเขามีอะไรอยากพูดอยากบอก เขาอยากบอกอะไรกับคุณ ก่อนอื่นเรามาดูความสัมพันธ์ของราศีมีนกับคนของคุณก่อนที่อยากบอกอะไรคุณวันนี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะมาชมคลิปนี้ช่วงไหนวันเวลาไหนก็ได้นะคะ รายละเอียดวันที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ กดคำว่าเพิ่มเติมจะมีไหลออกมา ใครที่อยากสมัครสมาชิกช่องเพื่อรับสิทธิพิเศษนะคะ รับชมคลิปวิดีโอก่อนใครก็ สมัครสมาชิก หกสิบห้า บาท รับชมคลิปวิดีโอก่อนใครนะคะ ส่วนใครที่ไม่สะดวกก็นะเข้ามาชมคลิปแล้วก็ไม่กดข้ามโฆษณาก็เป็นการสนับสนุนหมอแจนแล้ว ขอบคุณมากๆ ราศีมีนลัคนามีน ความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ความสัมพันธ์มันเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ได้เปิดเผย เรายังไม่รู้หรอกว่าเขาอะจะรักเราหรือเปล่านะคะความสัมพันธ์คลุมเครือ ความสัมพันธ์ที่เราเจอกับสถานการณ์ที่อาจจะมีปัญหาจากปัจจัยภายนอกนะคะหรืออาจจะเป็นคนเป็นงานนะเป็นอะไรก็ได้หลายอย่างในความสัมพันธ์นี้ที่ไม่สนับสนุนให้ความสัมพันธ์นี้ได้เริ่มต้นเป็นแฟนนะคะได้เริ่มต้นสถานะนะคะอาจจะเป็นระยะทางความไม่เข้าใจความกลัวนะคะความกังวล ข้อความนี้อาจเกี่ยวกับพลังงานชาวราศีมีนลัคนามีนโดยตรงได้ หรืออาจจะเป็นคนของคุณก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะหมอมองเห็นถึงพลังงานสิ่งนั้นเช่น เราอะเคยผ่านความรักความเสียใจมาแล้วเราอะอยากเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ใหม่ แต่เราก็กลัวเพราะเรามองไม่เห็นอนาคตนะคะของความสัมพันธ์ มันก็เลยว้าวุ่นใจนะคะตีกันในหัวของตัวของตัวเราเองถึงแม้วันเวลาเนี่ยจะผ่านไปนานแค่ไหนนะคะบางทีเวลาก็ไม่ได้ช่วยให้เราลืมใครสักคนหรือเราพร้อมที่จะเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์กับใครนะคะเอาละค่ะนะตรงหรือไม่ตรงนะคอมเมนต์บอกหมอด้วยนะคะเพื่อนๆทีนี้เรามาดูซิว่าคนคนนั้นน่ะ คนของคุณคนคนนั้นเนี่ยนะคะ อยากบอกอะไรกับคุณ ความรู้สึกของเขาสี่ดาบไม่ได้คุยกันเลยนะเนี่ย ตอนนี้เราพักเราพักกันเจอหน้ากันเราพักกันพูดคุยติดต่อสื่อสาร หรือคนคนนี้คือเขาเหมือนต้องทำงานในทำงานในอารมณ์ความรู้สึกของความรักความเศร้าเสียใจก่อนนะคะ เหมือนคนที่พักเรื่องความรักอะนะคะ เดี๋ยวขอดูอีกใบโอเค คุณไปเจอคนที่ไม่ไว้วางใจ นะคะ สมมุติว่าเขาชอบคุณเขารักคุณเขาเจอหน้าคุณแล้วเขาชอบคุณนะแต่คนนี้ไม่ไว้วางใจในความสัมพันธ์ อยู่ในขั้นตอนที่พักแล้วก็หลบหลีกความสัมพันธ์หลบหลีกการคุยต่อหลบหลีกการเจอหน้าบ่อยๆนะคะ อาจจะเป็นพลังงานของเขาเองก็ได้เมื่อกี้นี้ที่เป็นพลังงาน The Moon คือมันซ่อนความกลัว ความกังวล แล้วก็ มีอารมณ์อ่อนไหวหรือหวั่นไหวง่ายนะคะ sensitive พลังงานอันเนี้ยนะคะ เข้ามาในความสัมพันธ์นี้ไม่ไว้วางใจตอนนี้ไม่ได้คุยไม่ได้ติดต่อสื่อสาร พลังงานเวลาที่เราอ่านนะคะถึงแม้จะเป็นข้อความที่ความรู้สึกคนของคุณหรือที่ส่งมาจากไพ่เนี่ย บางครั้งข้อความที่เปิดมามันอาจสะท้อนสลับกันเช่นมาเป็นพลังงานของคุณเองก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะเพราะเราอ่านไพ่แบบ แบบภาพรวมนะไม่ได้ดูแบบส่วนตัวยังไม่ได้ดูแบบส่วนตัวนะ มีพลังงานราศีมิถุนเข้ามาคือการสองจิตสองใจลังเลใจเช่นตัวเลือกทางเลือก เอ่ออยากจะพัฒนาความสัมพันธ์นะไปอีก step หนึ่งนะเหมือนเขาก็ชอบก็สนใจคุณนะ แต่เราก็ไม่ไว้วางใจนะหรืออาจจะเจอกันทางโซเชียลออนไลน์ได้ หรือถ้าเจอหน้าแล้วก็คือยังไม่แน่ใจอ่ะยังไม่ไว้ใจเพราะเคยเสียใจสถานการณ์ยังไม่เป็นใจเช่นอยู่ไกลกัน หรือเขาเคยผิดหวังเสียใจเรื่องความรักมาก็เลยไม่อยากที่จะรีบเจอหน้าปุ๊บแล้วรักปั๊บแล้วก็ ขยับอีก step หนึ่งในความสัมพันธ์ สองจิตสองใจเช่นกลัวเสียใจถ้าตัดสินใจเร็วนะคะถ้ารักเร็วแล้วเสียใจเร็วแน่เลย ก็เลยอยู่ในขั้นตอนของการ pause ความรู้สึกหรืออยู่ห่างกันก่อนนะเพื่อกลับไปทบทวนว่า ในจริงๆอ่ะเรารักคนคนนี้หรือเปล่าถ้าเราไม่เห็นเขาในพลังงานของเราหรืออยู่ไกลกันนะคะหรือไม่ได้ติดต่อสื่อสารหรือเรา หรือตัวคนคนนี้อาจจะเปิดโอกาสให้ตัวเขาเนี่ยนะคะลองเดทลองคุยกับบุคคลอื่นแล้วตัวเขาอ่ะยังมั่นคงในอารมณ์ว่ารักคุณนั้นจริงหรือเปล่านะคะ อาจจะเป็นการทดลองในลักษณะนี้เช่นกลัวความเสียใจถ้าตัดสินใจไปแล้วพัฒนาความสัมพันธ์ไปแล้วถ้าเลือกรักไปแล้วอีกใจหนึ่งก็คือ นะเออเรายังไม่รีบดีกว่านะคะอะไรสิ่งนี้นะคะคือยังไม่รีบทำงานในความสัมพันธ์แต่อีกใจหนึ่งคือรักไปแล้วแต่ก็กลัวเจ็บปวดเสียใจนะคะหมอเห็นถึงพลังงานตรงนี้นะ เอาละค่ะเรามาดูต่อ จริงๆในความรู้สึกของคนนี้รักคุณไปแล้วนะ นะคะแล้วก็เหมือนว่าถ้าเป็นอยู่ทางไกลนะคะถ้าคุยทางโซเชียลออนไลน์นะแบบ คุยแล้วแบบเจอหน้าแล้วก็ได้หรือยังไม่เจอหน้าก็ได้นะ แต่คนนี้นะส่งข้อความติดต่อสื่อสารมันเป็นความรักที่ก่อเกิดขึ้นในใจของเขาแล้วแหละ แต่เขาอะยังอยากยังอยากมั่นใจก่อน คือการมั่นคงทางอารมณ์นะคะว่า เออเขาอะอยาก อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์หรืออยากจะมาหาคุณจริงๆและความสัมพันธ์เนี้ยมันมันไปได้นะคะเขาก็จะทดลองนะคะเหมือนตอนนี้ทดลองคุยก่อนนะคะคือเราอาจจะยังรู้จักกันผิวเผินยังไม่ได้รู้จักกันมากแบบ เหมือนคนรู้จักกันใหม่ๆอะค่ะไม่ใช่ไม่ใช่รู้จักแบบโอ้ยฉันพาฉันไปหาพ่อแม่เธอแล้วครอบครัวพี่น้องเธอเป็นยังไงอะไรยังไงฉันรู้หมดแล้วก็ตัวคุณไปเห็นบ้านเขาแล้วพ่อแม่ครอบครัวญาติพี่น้องอะไรเงี้ยยังไม่เป็นสิ่งนั้นนะคะมันยังไม่ได้ขนาดนั้นมันเป็นแบบคุยนะคะแล้วก็เงียบไปหรือว่าเจอหน้าแล้วก็เงียบไป ต่างคนต่างอยู่ในพื้นที่ของตัวเองใน safe zone ของตัวเองมันจะต้องมีระยะเวลาที่ ตัวคุณและตัวเขาเนี่ยนะคะรอคอยในความเงียบ คนคนนี้จะต้องถามตัวเองก่อนว่าตัวเขาอ่ะมั่นคงทางอารมณ์ความรู้สึกอย่างเช่น รักจริงใช่หรือเปล่าถ้าเจอคนอื่นแล้วจะไม่ได้รักเหมือนคนนี้ใช่ไหมคนนี้พิเศษกว่าคนอื่นใช่เปล่าคนนี้เป็นคู่เราจริงๆหรือเนื้อคู่ที่ทำให้เราใจเต้นแรงที่ทำให้เราอยากจะทำทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เอ่อสู้กับอุปสรรคเส้นทางระยะทางภาษาศาสนาอะไรก็แล้วแต่หรือว่าเราอะอยากจะรับผิดชอบคนคนนี้ใช่ไหมมันจริงใช่หรือเปล่าอะไรสิ่งนี้นะคะ แล้วก็ความหวาดระแวงความไม่ไว้ใจอะนะคะความหึงหวงอันเนี้ยนะคะความไม่เชื่อใจอะกลัวโดนหลอกเรื่องเงินเนี่ยเอ่อ ลดคนคนนี้นะคะเราไว้ใจเขาขนาดที่ ที่เป็น เราจะให้ทุกสิ่งทุกอย่างกับคนนี้โดยที่ถ้าสมมติว่า สมมุติว่าถ้าคุณเจตนาหลอกอะนะคะสมมติว่าอันนี้หมอยกตัวอย่างว่าถ้าผู้ชายคนนั้นกำลังคิดว่าถ้าคุณเจตนาหลอกเขาก็พร้อมยินดีที่จะให้หลอกแบบ เขาพร้อมจะเสี่ยงอะพร้อมจะเสี่ยงว่าโอเคถ้ามันเป็นสิ่งนั้นแล้วว่าผู้หญิงคนนี้อยากจะหลอกเขา เขาก็จะคิดว่ามันจะไม่ขาดทุนในสิ่งนี้นะที่เขากำลังคิดอยู่นะคะ เพราะว่า มันเหมือนว่าการลงทุนในความสัมพันธ์อะมันจะต้องมีความเสี่ยง และตัวเขาอะ อยากจะเดินทางไปหาคุณเพราะว่าคุณอะ เป็นคนสำคัญใช่ไหมทำให้เขา รู้สึกที่จะ มันเหมือน มีแรงไฟปรารถนาที่จะมีความรักที่เป็นแบบเป็นแบบเป็นภรรยานะคะไม่ได้เป็นความสัมพันธ์ที่แบบว่า ฉาบฉวยนะความสัมพันธ์ที่แบบเจอกันเร็วคุยกันเร็วแล้วนอนด้วยกันเลยนะคะ ไม่ได้เป็นสิ่งนั้นใช่ไหมถ้าเขาห่างไปก่อนนะคะ และถ้าเขาโทรกลับมาย้อนกลับมาส่งข้อความกลับมานะคะมันเป็นการเริ่มต้นที่เขาอะ ทดลองนะคะทดลองว่าใช่คุณไหมคุณอะเป็นความสุขของเขาไหม คุณอะเป็นคนนั้นที่เขาจะต้องทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเหมือนคนที่จะเข้ามา เพื่อฮีลใจคนนี้เป็นคนที่ซื่อสัตย์ใช่ไหมและเขากำลังจะเปิดใจนะคะ คนคนนี้แต่ต้องใช้พลังงานที่รอคอย นะรอคอยเอกสารรอคอยความชัดเจนอะไรบางอย่างนะบางคนคนนี้ยังไม่ได้หย่าบางคนนะคะอาจจะ ทำเอกสารอะไรบางสิ่งบางอย่าง เช่น ทำเอกสารที่ที่อำเภอของประเทศเขาว่าเขามีรายได้มั่นคง และก็ฉันอยากจะให้ เพื่อนฉันนะเพื่อนหญิงของฉันเช่นคุณมาเยี่ยมเยียนฉันที่ประเทศฉัน เออฉันมีเงินที่จะ support ดูแลเพื่อนหญิงของฉันที่จะมาเยี่ยมเยียนบ้านฉันอะไรสิ่งเนี้ยในฐานะที่ดูใจในฐานะนักท่องเที่ยวหรือคนที่จะมาเยี่ยมเยียนนะคะแล้วเขาอ่ะจะสามารถดูแลคุณได้อะไรสิ่งเนี้ยหมอเห็นถึงสิ่งนั้นนะคะบางคนอาจจะเป็นสิ่งนั้น หมายถึงว่าตอนนี้เขาอาจจะมีงานมีหน้าที่อะไรหรืองานเยอะรับผิดชอบเยอะยังเคลียร์ไม่ได้นะคะก็รอก่อนนะคะอะไรเงี้ยหมอเห็นถึงสิ่งนั้น เอาละค่ะราศีมีนนะน่าจะเป็น energy ดีอยู่นะคะถ้าใครคุยกับต่างชาติหรือคบกับต่างชาติแล้วรอคอยถึงแม้มันจะหายไปเงียบไปหรือว่ารอคอยเขาทำเอกสาร ไม่ว่าจะเป็นเอกสารรอเขาหย่ากับภรรยาหรือเอกสารที่เขาจะไปทำที่อำเภอบ้านเขาเพื่อรับรองรายได้ของเขาเพื่อพาคุณไปเยี่ยมเยียนอะไรสิ่งเนี้ยมันก็มันก็น่าจะเป็นไปได้นะคะมันจะตรงกับคุณนะ แต่อย่าลืมนะเพื่อนๆอย่าลืมนะว่าบางทีถ้าเราคาดหวังเกินไปแล้วมันไม่เป็นสิ่งนั้นนะแล้วเราจะเสียใจ เปล่าๆนะคะเพราะว่ามันเป็นการดูรวมอย่าเพิ่งคาดหวังว่าเฮ้ยมันจะต้องเกิดสิ่งนั้นสิ่งนี้ที่หมอพูดไปในทางที่ในทางที่ดีหรือในทางที่บวกนะคะเพราะว่าบางครั้งอ่ะถ้าเราคาดหวังแล้วมันไม่เกิดกับเรามันอาจจะเกิดกับราศีมีนหรือลัคนามีนที่เป็นเพื่อนๆคนอื่นๆนะคะนึกออกใช่ไหม แต่ถ้าเกิดคุณคิดว่า เออดวงเนี้ยมันตรงกับฉันและเราอ่ะนะคะอยากได้คำตอบจริงๆเป็นของตัวเองอันนั้นคือเราต้องดูดวงแบบพูดคุยเก้า เก้าร้อยเก้าสิบบาทสามสิบนาที เราดูดวงอนาคตให้คุณนะคะมันจะบอกออกมาว่าโอเคผู้ชายคนนี้จะทำ นะ ทำวีซ่าเยี่ยมเยียนให้คุณไปอะไรสิ่งนี้นะมันจะบอกได้ เอาล่ะนะข้อความรักถ้าเขา อยากบอกคุณเขามีอะไรจะบอกจะพูดจะบอกนะ อ่ะโอเคนะความรู้สึกสวนทางกับการกระทำที่เราต้องเจ็บปวดกับความรักไม่ใช่เพราะมันไปหรอกเพราะมันจากไปหรอกแต่เพราะมันยังคงอยู่ต่างหากนะคะอันนี้ก็คือในกรณีที่คนนี้ยังเจ็บปวดเสียใจ นะแล้วก็ช่วงนั้นถึงแม้จะแสนสั้นแต่ยังคงงดงามในความทรงจำผมเสมอเช่นคนนี้มาเจอคุณแล้วมาออกเดทมาอยู่ด้วยกันช่วงสั้นๆนะลองเจอลองเจอหน้านะอยู่ด้วยกันช่วงสั้นๆแล้วก็ห่างกันออกไปนะคะ เพื่อไปทบทวนนะคะว่ามั่นคงในความรักไหมว่ารักจริงหรือเปล่าหรือว่าจะเจอกันชั่วคราวนะคะมันเกิดขึ้นได้เสมอเช่นเขาสามารถออกเดทกับใครก็ได้เราก็สามารถออกเดทกับใครก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าคนคนนี้รักเราเขาก็จะเดทหลายครั้งหลายรอบและนะความมั่นคงมันจะตามมาต่อเมื่อคนคนนั้นนะแสดงท่าทีท่าทางจริงจังกับเรานะคะ ต่อมานะ เจ็บน้อยลงและยังไม่ลืมนะทำไมต้องบล็อกฉันด้วยนะคะก็อาจจะมีพลังงานใครบางคนที่บล็อกไปเช่น คนนี้อาจจะหายไปจากเราเพราะเขาอาจจะต้องไปทำงานกับตัวเองหรือไปยุ่งงานกับชีวิตประจำวันของเขา เราอาจจะไม่ได้มีเวลาพูดคุยหรือติดต่อสื่อสารและตัวเราก็อาจจะกังวลใจหรือนอย ก็คิดว่าเขาอาจจะไม่โทรหาหรือเป็นไปไม่ได้เราก็เลยตัดสินใจบล็อกคนนี้ไปอาจจะเป็นสิ่งนั้นได้ด้วยเช่นกันนะคะ ช่วยโทรกลับหน่อยนะคะถ้ามีใจก็ทักมา คำว่ารักที่ผมลืมออกไป ต่อมานะอีกห้าข้อความนะขอโทษฉันขอโทษนะคนเดียวในหัวใจ ฝากความยินดีทุกเรื่องราวของความสำเร็จของคุณ ผมไม่มีวันลืมคุณ หนึ่งสองสามสี่ห้าอ่ะใบสุดท้ายนะ ผมไม่ได้อยากไปแต่พี่ไม่ได้รั้งไว้ก็อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ มีพลังงานของคนที่อายุน้อยกว่าอาจเป็นไปได้ด้วยนะคะ เอาละค่ะน่าจะประมาณนี้นะ เมื่อกี้มีกี่ราศีเมื่อกี้ที่หมอบอกไปน่าจะมีราศีเดียวหรือเปล่าเออราศีมีนกับราศีอะไรมิถุนหรือเปล่านะคะ เอาละค่ะใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะราศีมีนลัคนามีนนะคะ ก็นะประมาณนี้นะ ใครสนใจดูดวง โอนยอดมีเบอร์บัญชี แอดไลน์ส่งสลิปนะคะโอเคเข้าใจตรงกันนะคะ คลิปนี้หมอแจนไปก่อนนะคะราศีมีนลัคนามีนก็หมอแจนเป็นกำลังใจให้อยู่ตรงนี้เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ